อ่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ได้มาอยู่กันในช่องล็อกทีวีซึ่งวันนี้อาจจะวุ่นวายสักนิด หนึ่งครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด
กูนึกว่าแก้วสตาร์บัค
ไม่อันนี้แพนด้าปะ นี่ก็คืออ่าในห้องเรียนแล้วครับผมอ่าก็ลืมพูดเปิดคลิปนะสวัสดีครับก็มาอยู่กันในช่องด็อกทีวีนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาจัดเรื่องปีใหม่กันวันนี้ผมวันนี้ผม เซมปอม
เอาอีกเด็ก
โอ้ยมึงไม่ใช้ความรุนแรงต่อหน้าช่องกูได้ไงช่องกูติดเหลือง
ช่างมัน
ใช้ความรุนแรงทำไมนี่สมพงษ์ผมเองครับเอ้ยสวัสดี ไม่แต่ ซึ่งวันนี้ผมก็มีไอยูทูบเบอร์น้องมียูทูบเบอร์สองคนก็คือไอไอแมมมอสนั่นน่ะไอแมมมอสนั่นน่ะ เตะบอลอย่างมาวันนะ ซึ่งวันนี้เราก็อาจจะมาจัดเลี้ยงปีใหม่เราอาจจะจัดไม่ได้นานนะเพราะว่า ซึ่งผมก็เดี๋ยวผมอยู่ได้ในห้องสักแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งกินอะไรก่อนนะ เพราะว่าเราต้องไปตักบาตรอะไรกันก่อนนะเราต้องไปตักบาตรกันด้วย นั่นแหละเราต้องไปตักบาตรแต่ว่าไม่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเพราะเดี๋ยวพวกเราจะตัดไปช่วงที่เราตัดเอ่อ ตอนที่เราตักบาตรเสร็จแล้วอันนี้เพื่อนสนิทผมเอง
ไอ้บอกไอ้
เพื่อนสนิทผมเองมีสองคน
อีกอีกไม่นานเดี๋ยวเพื่อนผมจะย้ายแล้วผมบ๊ายบาย
ใช่ไม่นานเพื่อนเอ่อไม่นานผมจะย้ายโรงเรียนอาจจะไม่ได้เจอหน้าไอ้แต้มเซนปลอมนี่ ก็กูดบายเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวเจอกันตอนไป กลับมากันต่อหน้าผมซึ่งก็เอ่อผมก็ต้องรอมาตั้งสองชั่วโมงผมก็ตักบาตรเรียบร้อยแล้วและนี่ก็คือสภาพในห้องนะวุ่นวายวันนี้ก็เพื่อนสนิทผมเองมีอยู่สองคนก็คือตรงนู้นกับตรงนี้ What the fuck โอ้น่ากลัวเดือดสยองมาก นี่ก็คือบรรยากาศซึ่ง ซึ่งคุณครูบอกว่า
เก้าไอ้ยังมองเห็นระยะไกลอะ
เออ
อย่างกับผีเลย
<laughs> อยากกับผี ใช้ว่ายังใช้คำว่าอย่างกับผีเลยอะ ตอนนี้เพื่อนผมกำลังแอบส่องอยู่นะแอบส่องป้าข้างบ้านผมเลยฮะ
เน็ตใครอะ
เน็ตเน็ตใช้เป็นรูปไฟวะ
เน็ตใครเป็นรูปไฟวะ เน็ตใครมันเป็นรูปไฟ
ซึ่งคุณครูบอกว่าอ่าอย่าเพิ่งกินอะไรก่อนนะผมเพราะว่าเพราะว่าคุณครูบอกว่าต้องรอให้คุณครูประจำชั้นมาก่อนนะครับ ผมซึ่งก็กลับมาจากการตักบาตรก็โคตรหิวเลยตอนนี้สั่นไปหมดแล้วดู สั่นมาแล้วตอนนี้นั่นก็คือกระเป๋าผมนะ เป็นรูปแมวมันรูปแมวเกเกตัวหนึ่งอะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็จะไปตัดฉากตอน เอ่อตอนที่คุณครูประจำชั้นมาหรือว่ามานั่งบนโต๊ะแล้วก็นั่งกินอะไรกันนะไปเริ่มกัน โอ้แสบเอเดอร์พี่น้อง อย่าอย่าเคี้ยวมุมมาไม่จัดเดี๋ยวคนดูกินไม่ลง ข้าวเหนียวไก่ส้มตำเดี๋ยวพี่น้องฝั่งซอย
นกแต่แต่
พร้อมตายเป็ด ดูไก่ ดูไก่ดูไก่ โธ่ไอแมมมอสพวกเรา ไอแมมมอสพวกเรา กินก่อนแล้วครับ
รีวิวนะครับรสชาติจะก็ปกตินะครับ
เขาไม่ได้ถามเรื่องการรีวิวครับอืม
เราเจอเฟซอะไรพี่แล้ว เรียบร้อยเราเจอเฟซออมแล้วแต่ไอ้ออมยังออมยังไม่รับเราทีอ่ะ เราเป็นไอไอตัวไอตัวที่มันจะมีสีฟ้าข้างๆอ่ะ นี่เราเป็นสีฟ้า ต้มตำเสียบเสียบพี่น้องชาวไทย
อืม อืม วันนี้มื้อพิเศษ
เอาแต่เอาอะไรท่านมาหน่อยไอ้เหี้ยมึงเหมือนจังวะ
ชิมโค้ก
เห็นกูไหมโอ้ยซี
อร่อยมาก ส้มตำเป็นหนึ่งช็อต
เก้าหันหันกล้องมาให้เรากินดิ
ไม่
หันกล้องมาเดี๋ยวเราจะทำอะไรให้ดู
ไม่ นะ อ๋อโอเค โอเค ใช่ใช่เราใช่เรายังไม่ได้กดหันกล้องเลย
เด็กนี่
<laughs> โดนกูเกลียนแล้ว เพื่อนผมก็กำลังดู การ์ตูนฮะ เด็กข้าวเหนียวเปล่า
ยังไม่รับกูที ไอ้ไอ้ไอ้เอาโคตรเก๊กไหนอ่ะไอ้เอาโคตรเก๊กอ่ะ ไอ้เก๊กไอ้อ่ะ
เฮ้ยมึงอย่าเอาแก้วน้ำวางไว้ตรงกลางนะมึงเอาวางไว้ขอบตรงเนี้ย
เองเผื่อกาปั้นมากว่าแต่มันกินไม่ทันเพื่อน หมดแล้ว นั่นน่ะ
กิน อุ๊ย อ่าส้มตำแซ่บๆพี่น้องของแซ่บ
นี่เราอุตส่าห์ลงทุนเก็บตังค์ไปซื้อแก้วเต่าบินมา
เออ เออว่ะเออมันอุตส่าห์ลงทุนไปซื้อแก้วเต่าบินมา
มีอยู่แล้ว
เดี๋ยวแล้วก็ไม่บอก นี่อร่อย อร่อยมาก บอกเลย
เอาดิไอ้ก้าวฝั่งนู้นมีคนแย่งมีคนแย่งฝั่งนี้
อืมฝั่งนี้ชิวๆไอ้น้อง
ปีนี้กับเออจริงดีมาก
ร้อน
ครูมาเมื่อกี้ทำไมไม่ถามว่าเอาไหนอ่ะ
เออ
ลูกชิ้น ลูกชิ้นอิสลามห้ามกินนะ อันนี้ลูกชิ้นหมู
ไม่ ต้องจับมือนางลูกชิ้น
ไปเอามา เองเราพันได้
ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมา
ไม่เอาแล้วเลยไม่อยาก
เพื่อนสนิทผมเริ่มไปหยิบ หยิบเอ่อไส้กรอกมานะ ไส้กรอกแซ่บๆ
กลางไอ้ชิคกี้
วู้วู้วู้
เดี๋ยวจะให้ฝ่ายโน้นบ้างแต่คนที่อยากกินก็เอาเอาไหม
เอาครับ
อืม
ไม่เอาฮะ
เอาเอาก็เอา
ยังเหลืออยู่เลย ก็
กูมีเม็ดแล้ว
โอ้ยแข็งมาก
งั้น
เออ
ดูไอ้
เออ
นี่ไก่เอากันหมดแล้วยัง
ก็คือ
เอามาหมดแล้ว
อ่ะ
ที่มันขออภัยเสียงผมอาจจะเบานิดนึงนะ
ว่าใครใครไม่ได้ที่ไก่ไก่ใครไม่ได้ที่รู้ว่านี่เหลือของครู
ถ้าเกิดพูดเสียงดังก็อาจจะไร้มารยาทนิดหนึ่งนะ
มันมีเหลืออยู่ถุงที่ของครู เอาได้
ถ้าเกิดพูดเสียงดังอาจจะไร้มารยาทนะก็เลยต้องพูดเบาหน่อย ถ้าฉะนั้นทั้งคลิปทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมนะ แล้วก็ผมชอบเอากล้องทิ้งไว้แบบเนี้ย เผลอๆหลายอย่างเลย
ขยะที่ตัวมาตั้งไว้
นะ ก็พยายามแพ้ได้มากที่สุดนะ
ชีสบอลกินได้
อืม ขอว่า
ไอชีสบอลกินได้ กูไม่มีส้ม
เราจริงกินได้
ไส้กรอกมึงหมูไหมอ่ะ กินได้
ชีสบอล
พ่อนี่มันเป็นชีสบอลไง
Happy New Year
ไม่ได้เลยอ่ะ
อืมชีส
เอาไว้ตรงกลางเอาไว้ตรงกลาง มึงบอม
เฮ้ยน้ำหมด
ไม่เป็นไร กูใช้ตะเกียบได้
อืม
แป๊บนึงขอเอาตะเกียบนะ ไม่มีส้มกูใช้ตะเกียบอะไรเลย
ชิดบอลเหมือน
ดีนะใช้ตัวกูนะก่อน
ขอชีสบอลอ่ะ
เยี่ยมว่ามีหมดแล้ว
เหลือแล้ว
ความไวเป็นของปีศาจเพราะเรื่องละกัน เพราะข้างหลังคือของซามูไรความต้องการคือของกูเอง
ความไวเป็นเฮ้ยจ้าจ้าจ้า ความไวเป็นของปีศาจ
รู้แป๊บนึง ขอหยิบไส้กรอกหน่อย
เออ
เดี๋ยว ขอเลย
แมวล่ากำลังมาแต่ถึงแล้วแมวล่าไม่ใช่มาล่านะแมวล่า
หยิบไม่ได้
แมวล่า เฮ้ย เฮ้ยจีเนียสามร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะ ซึ่งคนที่ใช้เอ่อสามร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นก็เขาคือตัวตลกแห่งห้องแล้ว
ใช้ตะเกียบเป็น
กินได้แล้วนี่พ่อพ่อ
เออแมวล่ามันชอบเลยนะ เราต้องกินยำกับมือเหมือนในนี่เลย เอาข้าวเหนียวลงมาจิ้ม
แซ่บหลายพี่น้อง
หลายแซ่บหลาย
เขาเรียกเขาเรียกคนอีสานเคยเคยดูไหม
อีสานบอกฝรั่ง
เอออย่างนั้นเลยอีสานมันกินอย่างนั้นเลยเออ
ไม่มีซอสเหรอ อ๋อมีโอเค
ว่าจะกินอย่างนั้นเนี่ยบอยเออพุงแตกกัน
เอาดิอู้ซอสซอสนี้ชอบชอบเราขอเยอะมานิดหน่อยนะ ชิเกะชิเกะชิเกะเราขอเยอะมานิดใส่ซอสใส่ซอสหน่อยนะ ผมขออนุญาตนะ
Why so serious?